ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบห้า ต่อเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
การเกิดจันทรุปราคาเต็มดวง ครั้งแรกในรอบ สี่ ปี แล้วก็นานเกิน หนึ่งร้อย นาทีด้วย นี่คือความพิเศษของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆไม่มีแสงไฟรบกวน คนไทยก็จะมีโอกาสได้เห็นทางช้างเผือกด้วย
โอ้โหนะคะเป็นปรากฏการณ์ใหญ่ทางดาราศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของบ้านเราเลยทีเดียวนะคะ
อืม
จากข้อมูลของดรศรัณย์ โปษยจินดารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่าสดรนะคะ ท่านก็บอกว่าจันทรุปราคาเต็มดวงในครั้งนี้เนี่ยพิเศษ เพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดคราดเต็มดวงนานเกินร้อยนาทีค่ะ แล้วก็ระหว่างเกิดคราดดวงจันทร์ยังไปเคลื่อนผ่านใจกลางทางช้างเผือกอีกด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาครั้งแรกในรอบ สี่ ปีที่คนไทยนั้นจะได้ชม ปีนี้มีปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงให้เราได้ชมกันถึง สอง ครั้งด้วยกันนะคะ
ค่ะ
นอกจากครั้งนี้แล้วเนี่ยก็ครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นปลายปีเลยค่ะ สิบ ธันวาคม สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะก็คือค่ำคืนวันที่ สิบห้า ต่อเช้าวันที่ สิบหก เนี่ยนะคะ ดวงจันทร์จะเริ่มเข้าสู่เงามัวของโลกตั้งแต่เที่ยงคืน ยี่สิบหก นาที เราก็ยังคงสังเกตได้ยากอยู่ค่ะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเมื่อดวงจันทร์เนี่ยเริ่มสัมผัสเงามืดของโลกในเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาที ดวงจันทร์จะเริ่มแหว่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอไปถึง สองนาฬิกายี่สิบห้านาทีจะเริ่มเกิด อุปราคาเต็มดวง เมื่อขอบดวงจันทร์ทั้งสองด้านผ่านเข้าไปในเงามืดของโลก แล้วพอไปถึงตีสามสิบสี่นาทีค่ะ ดวงจันทร์จะเข้าไปสู่กึ่งกลางเงามืดของโลกเรียกเหตุการณ์นี้ว่ากึ่งกลางอุปราคา ยังคงเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงไปจนถึงเวลา สี่นาฬิกาสี่นาทีนะคะ ดวงจันทร์ก็จะเริ่มออกจากเงามืด แล้วก็จะออกจากเงามืดทั้งหมด เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ไปถึงประมาณตีห้าสี่นาที
ค่ะ
แล้วก็จะไปสิ้นสุดปรากฏการณ์นี้ หกนาฬิกาสองนาที
อืม
เรียกได้ว่าใครที่เฝ้าสังเกตการปรากฏการณ์นี้อยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนกว่าๆก็จะไปจบลงในช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดี แต่งตัวไปทำงานกันต่อเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วระหว่างที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงจะเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงอิฐอย่างที่
ก็ ค่ะ
เห็นในลักษณะนี้นะคะ บางคนจะเรียกว่าเป็นพระจันทร์สีเลือด
ใช่ค่ะ ก็ชมได้ตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่เรื่อยลงไปจนถึงจังหวัดชุมพรนะคะ ส่วนจังหวัดที่อยู่ใต้ลงไปเนี่ยก็จะเห็นเพียงจันทรุปราคาเฉียดดาวฤกษ์เท่านั้น นอกจากปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในคืนวันนี้นะคะ อย่างที่เกิดคราดนานชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ยังเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาบังดาวฤกษ์เนื่องจากดวงจันทร์เคลื่อนผ่านทางใต้ของกลุ่มดาวคนแบกงูค่ะ แล้วเคลื่อนไปบังดาวฤกษ์ ห้าสิบเอ็ด โอฟิอูชี หรือ ห้าสิบเอ็ด คนแบกงูพอดี ปรากฏการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆกับอุปราคาเต็มดวง สำหรับการเกิดปรากฏการณ์ทั้งนี้นะคะ ทางสดรก็ร่วมมือกับเครือข่ายดาราศาสตร์ในจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมแล้วก็ตั้งจุดที่จะสังเกตปรากฏการณ์นี้ สาม แห่งด้วยกัน หนึ่งคือที่บริเวณดาดฟ้าชั้น สาม ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ สองคือที่หอดูดาวบัณฑิตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งทางหอดูดาวก็ยังได้ร่วมมือกับโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์โรงเรียนวัดไผ่แก้ววิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราและโรงเรียนชนราษฎรอำรุงจังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมตั้งกล้องโทรทัศน์สำหรับสังเกตปรากฏการณ์นี้ด้วย และพื้นที่ที่สามก็คือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ คืนนี้น่าจะเป็นอีกคืนหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยอมนอนน้อยหน่อย เพื่อจะชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยจะได้ชมก็คือต้องรอปลายปี สิบ ธันวาคม
แต่ก็เต็มดวงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ ถ้าใครพลาดแบบรออดนอนมาโดยตลอด แล้วพอไปถึงเที่ยงคืนหลับ
หลับ
อืม
นอนหัวค่ำแล้วตื่นมาตอนดึกก็ได้
น่าเสียดาย ค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับการชมปรากฏการณ์บนท้องฟ้าในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็สวยงามยังไงเนี่ยก็มาบอกกล่าวกันในรายการข่าววันใหม่ได้ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เรามาพูดคุยกันนะคะ